อันนี้คืองานใบตองนะคะ ใบตองทั้งโต๊ะเลย ดูสิค่ะ ใบตองสดทั้งโต๊ะเลยนะคะ โอเค สวยมาก มีหงส์ด้วยนะคะ นี่ มีท้าวเวสสุวรรณด้วย แล้วก็บายสีเบิกทรัพย์ค่ะ บายสีเบิกทรัพย์นะคะ คู่หนึ่งสวยมากๆเลย แล้วก็มีพญานาคเก้าเศียร นะคะ ที่มี พระพุทธเจ้านะคะ ปางนาคปกค่ะ นั่งอยู่ด้วยนะคะ เป็นฝีมือของ พี่แต่ค่ะ ที่วัดสะแกงามนะคะ สวยมากๆ ฝีมือมากๆนะคะ อยากให้ชม เกล็ดพญานาคนะคะ สวยมาก ดูสิคะ นี่คือใบตองสดทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้โห ใครจะคิดว่า ใบตองใบหนึ่งจะ ประดิษฐ์ประดอยออกมาได้สวยงามมากขนาดนี้ มีฟันพญานาคก็มีฟันด้วย มีลิ้นด้วย ดูสิคะ สมบูรณ์แบบมาก สวยมาก โอ้โห ดูสิคะ โอ้โห
ที่วัดนี่แหละ
สวยมากๆเลยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สวยมากๆเลย โอ้โห อนุโมทนาบุญ กับคนทำนะคะ เขาทำได้สวยมากๆเลยนะคะ ใครเห็นก็ ตั้งจิตอธิษฐานสิ่งดีงามขอให้โชคดีทุกคนนะคะ ก็มีพระ และโยม ที่เขานั่งนุ่งขาวห่มขาวช่วยกันทำนะคะ สวยงามมากๆเลย
สวยนะ
ดูสิคะ ดูข้างหลังพญานาค สวยไม่มีที่ติเลย ดูสิคะ ข้างหลังยังสวยขนาดนี้เลย โอ้โห ดูสิคะ โอ้ ยอมรับว่าประณีตมาก พญานาคเก้าเศียรนะคะ โอ้โห สวยมากเลยค่ะทุกคน อนุโมทนาบุญกับคนเขาทำนะ เห็นไหมคะ สวยมาก มีหางพญานาคด้วย โอ้โห สวยงามมากเลยค่ะ โอ้โห
ตกลงจะนอนวัดเหรอ
ดูสิคะ นี่คือยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ สวยมากนะคะ นี่ ขอใครเห็นก็ขอให้ประสบความสำเร็จนั้นในเรื่องการงานการเงินและความรักทุกคนนะคะ บอกปู่ด้วยนะ